สวัสดีครับ สวัสดีนานาเนาะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะครับ ที่เข้ามารับชม ช่องของโจอีสานบ้านนาเนาะครับ ก็ขอขอบคุณสุขุสุขคนเด้อครับ ที่เข้ามากดไลค์กดติดตาม หรือคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเนาะครับ มื้อนี้ก็สิพามายามกุ้งครับพี่น้องเนาะเมื่อวานได้มาใส่กุ้งไว้เนาะ เดี๋ยวโจอีสานบ้านนาสิพา มายามกุ้งยามมื้อเช้าครับผมเนาะ ตอนนี้ก็ หกโมงกว่าแล้วมั้งเนาะ มาสวยจักหน่อยครับพี่น้องแดดเปรี้ยงเลยเมื่อคืนก็ได้มีฝนตกลงมาเนาะ ก็บ่ บ่โดนครับพี่น้องแต่ตกแห้งอยู่ก็ประมาณสองชั่วโมงนี่แหละ ก็มาลุ้นน้ำกันเบิ้งครับผม ใส่ไว้สิบหลังเนาะ มาเบิ้งน้ำกันครับผม ว่าสิได้กุ้งไปก้อยบ่ครับ ไป ก็นี่แหละครับไม้ ที่ผมมาใส่เนาะ เป็น ห้วยครับเป็นห้วยเป็นคลองน้อยๆ แต่ว่าน้ำก็แห้งแล้วครับ น้ำแห้งลงหมดหลายนะข้าเจ้าสูบใส่เขาเนาะ เห็นแล้วครับผมใส่ไว้นี่แหละ ใส่เลี้ยงกันมัน ไปหอดปูนพี่น้อง ผมจะขอถอดรองเท้าไว้นี่แหละ ใส่ไว้หมู่บ้านมันกับบ่จมหลายปานนี้เนาะฝนตกเมื่อคืนนี่ น้ำขึ้นหน่อยนึง จะไปเอายามมาตะพุ่นเลยครับ น้ำท่วมหลังมุงเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ฮอตใส่ละ เอา เอามายามเบื้องหลังแรกครับ ปลากระซิวกับหลายหลายครับพี่น้องเนี่ย ใส่ไว้สิบหลังครับผมขึ้นกับฝนตกโอ้กุ้งหน่อยละ อุ้ยมีอยู่ครับพี่น้อง มีอยู่ครับ ตัวดงเดงดงเดง พอมีตัวอยู่ครับผม เอาแต่ตัวบ่ใหญ่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับพี่น้องอ่า กุ้งครับพี่น้องว้าวหมานอยู่ตัวน่ะ นี่ครับผม เอา สุดยอดอยู่ครับถึงมีตัวเขาอยู่เนาะ นี่ครับ ล้างแรกเนาะ ก็ถือว่า โอเคอยู่ครับพี่น้องเนาะ ไป พยายามกันต่อครับผม ทางพุทธบาลนี่ ต้มลมขนาดนี้พี่น้อง ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมา เบื้องหลังที่สองครับพี่น้อง อ่า บ่ได้ใส่โดนแล้ว อุ้ยอู้พี่น้อง <laughs> อีหอดปลากระดีบ่านี่ปลากระเดิดเนาะโอ้ยปลากระเดิดกับเขาครับ กุ้งก็มีครับพี่น้องเอา หมานละบาดนี่ครับพี่น้องเอา นี่ครับผมก็ถือว่ากุ้งเขาหลายเนาะพุ่นน่ะ โอ้ยอดเลยสุดยอดเลยครับนี่ครับก็ถือว่ากุ้งเขาหลายอยู่เนาะ มันมันพี่น้องมันมันฮะ อันนั้นนะครับโอ้ก็ถือว่าเขาหลายเนาะครับนี่เนาะ นี่ครับผม โอ้สุดยอดแล้วมือนี่ไปพยายามน้ำกันต่อครับผม เอามาเบิ่งลังที่สามครับพี่น้อง ว่าสิเข่าคือกันบ่เนาะ จะหมานคือกันบ่ครับ โอ้มีคือกันครับพี่น้องแต่บ่หลาย เอากะมีอยู่ครับผมนี่เนาะ เขาอยู่ครับพี่น้อง ครับผม เนาะมีอยู่ครับ แต่บ่หลายเนาะ เดี๋ยว ขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง นี่แหละครับรังที่สามครับพี่น้อง เนาะ ถือว่าเขาอยู่ครับแต่บ่หลายเนาะ ไปไปเก็บไปยามกันต่อครับ ไปทางหุ่น เบื้องหลังนี้ครับ <laughs> ฝนตกมาน้ำท่วมเลยพี่น้องเลย ผมไม่ได้ใส่จมคักปะนี่เนาะ น้ำมันขึ้นครับ เห็นบ่พี่น้องคันเขาใส่จมหลายมันก็ บ่ค่อยเข่าเนาะ บ่รู้เป็นหยัง <laughs> นี่ นับโตได้เลยหลังนี่มันบ่ค่อยเข่าเนาะคันมันจมคักๆเอาเก็บกันพี่น้องมา เอาเบื้องหลังนี้กันต่อครับผม เข้าไหม อ้าวเขาครับหลังนี้เขาครับ เอา นี่ครับผมเขาลายอยู่ครับ นี่เนาะ สุดยอดเลยครับ เอา เก็บก่อนพี่น้อง นี่ครับหลังเนาะ เบื้องหลังนี้กันต่อครับ อู้ ปลาเข้าเต็มเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ปลากระเด็ด กุ้งก็มีอยู่ครับเนาะ เห็นเนาะกุ้งก็ถือว่าเข้าหลายอยู่ครับ นี่ครับพี่น้องมีฮอตปลาเลยหวาน เอา ไป ขออนุญาตเก็บครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันต่อครับผม นี่เนาะครับกุ้ง ปลาครับ เบื้องหลังนี้ครับพี่น้อง ก็ใส่ไว้ทั้งเบิดสิบหลังเนาะ เบื้องหลังนี้ดูโอ้เข่าคือกันครับพี่น้องเนาะ ครับผมนี่ปลากระดิเดือดเอา นี่ครับ กุ้งกะถือว่าโอเคอยู่เนาะนี่ครับผม กะเข่าแทบทุกหลังเลยครับพี่น้องเนาะ ครับผมขออนุญาตเก็บครับ นี่ครับผม ไปพยายามกันต่อครับผม หลังนี้ก็จมน้ำพี่น้องเอ้ย อึบ อุตส่าห์ใส่บ่จมแล้วนะ จมน้ำนี่ อู้ ปลาเขาอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับผม สามสี่ตัว เอาปลากระเดือดครับ กุ้งกะเขาอยู่ครับนี่ครับ ปลากระเดือดพร้อม สามสี่ตัวเนาะ อ่ะเก็บครับพี่น้อง เอาก็เหลืออีกสองลังเนาะ อ่ะมายามน้ำกันอีกครับ ปลาซิวก็หลายหลายครับพี่น้อง อ่ะเบื้องหลังนี้ครับ ว้าวปลา ว้าวหมานเลยพี่น้องยอดงูบานเลย <laughs> โอ้ยได้ฮอดปลาไหลโคกเอา กุ้งกะมีอยู่ครับผม โอ้ยเขามาหยังน้องูนี่โอ้ กุ้งกะถือว่าเขาหลายอยู่ครับพี่น้องนี่เลย เนาะ นี่ครับ แต่ว่าไอ้ตัว ลายๆเขียวๆหน่อยๆนี่มันเขามาหยังโอ้ย เอางูออกกันพี่น้อง งูป่าเนาะครับ มาออกมา นี่แหละปัญหามันดึงหางแล้วก็ยัง เก่งไว้อยู่ออกมา ไป ไปแล้วพี่น้องเอ้ย กุ้งก็ถือว่าเขาหลายอยู่ครับดูนะ สุดยอดเลยพี่น้องเอา ขออนุญาตเก็บครับ นี่ครับกุ้งพี่น้อง นี่ ถือว่าโอเคเนาะไปไปอีกลังหนึ่งครับโอ้ลังสุดท้าย นี่แหละครับผมกะสิใส่ไว้ประมาณนี้เนาะ ขั้นน้ำไอ้ห้วยลึกผมกะสิเอา มาไว้ใกล้ตะลิงครับส่วนมากกุ้งมันกะสิบ่ได้อยู่น้ำลึกดอกพี่น้อง เนาะมันก็อยู่น้ำตื้นๆครับ นี่ครับผม นี่ก็ถือว่าเข่าอยู่เนาะครับโอ้ได้หอดเตาหน่อยบัดนี้พี่น้อง ลูกเตาครับ <laughs> กุ้งก็ถือว่าเข่าหลายอยู่ครับ เบิ่งกุ้งพี่น้องนี่ครับผมเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมเนาะ ก็บ่ได้ใส่ดนบ่ได้ใส่หลายมือแต่ว่าก็ มีตาเพิ่นมาใส่เนาะ เดี๋ยวเอาเตาออกกันครับ <laughs> วัดเตาน้อย นี่ครับผม เตาเตาน้อยครับพี่น้อง ปล่อยครับ ไป เอานี่ครับผม นี่ครับก็ถือว่าเขาร้ายเนาะ เอา นี่แหละครับ กับไม้ห่วยคล้องน้อยๆครับผมบ่ใหญ่ครับนี่ครับ เป็น คล้องออดหลอดไปน้ำกะ บ่เลิกดอกครับแต่ว่าขี้ตมมันลมเนาะเอากับบ่ได้ใส่น้ำตื้นเอ้ยบ่ได้ใส่น้ำเลิกเนาะ ผมก็ใส่ไว้น้ำตื้นๆครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวสิพาไปเทครับสิพาไปก้อยไป เด็กกุ้งไปก้อยแล้วมื้อนี้ ไป เอานานาครับเดี๋ยวสิพามาเทกุ้งเนาะนี่ครับผมก็ถือว่าเขาหลายอยู่เนาะครับ นี่ครับ ทั้งปลาทั้งกุ้งเลยครับ นี่ครับผม นี่แหละครับ นั่นน่ะเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่ครับโอ้ก็ได้หลายอยู่เนาะแต่มัน นี่แหละครับกุ้งฝอยครับ สดๆงามๆเลยครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเลือกปลาออกก่อนครับพี่น้องเนาะ เขาฮอดปลาครับ นี่แหละครับผม ขออนุญาตเลือกปลาออกก่อนครับเดี๋ยวสิพาไปก้อยครับผม เอาหน้าๆครับ ตอนนี้ก็เลือกกุ้ง เรียบร้อยครับผมกะสิพามาก้อยเนาะกะเตรียมเครื่องแล้วครับผมนี่ครับ นี่ครับ ก้อยกุ้งกันดีกว่าครับพี่น้อง ครับผม ผมใส่ปลาร้าด้วยครับ วันนี้ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยครับ พริกป่นครับ เนาะ นี่ครับ
อ๋อคือได้แวะมาโอ้ขอบคุณหลาย
กับชูรสครับพี่น้อง
คิดว่าจะแวะมากินก้อยกุ้ง คิดว่าจะแวะมากินก้อยกุ้ง
ชูรสลงไปครับเริ่มกระโดดแล้วครับ
คิดว่าจะแวะมากินก้อยกุ้ง
นี่ครับผม มา หน้าลงไป ครับโอ้ยกุ้งเต้นครับพี่น้อง สุดท้ายครับต้นหอมครับพี่น้อง ต้นหอมผักชีครับ นี่ครับผมคนเลยครับพี่น้อง โอ้น้ำลายไหลแล้วครับผม กุ้งเต้นครับพี่น้องกุ้งเต้น นี่ครับผม อืมน้ำลายไหลเลยครับ
ลายไหลก็ชิมดูก่อน
นี่ครับ
เอ้าไม่ผิดเลย
แซ่บๆครับพี่น้อง
เอาถุงมือผิดนม เร็ว
เอานานาครับก้อยกุ้งกะเรียบร้อยแล้วครับเนาะ เดี๋ยวสิพามาซิมครับ น้ำลายไหลแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม กุ้งเต้นครับพี่น้องคุณนะโดดออกจากซ่อนไปเลยครับ สุดยอดแล้วครับ แซ่บๆครับผม ก็ สำหรับคลิป นี่ก็ขอฝาก ไว้ส่ำนี้แหละครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับขออนุญาตกินก้อยกุ้งกับ ข้าวก่อนพี่น้องหิวแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องโจอีสานบ้านนาในเด้อครับพี่น้องสุขุสุขคนครับที่เขามารับชมเนาะ สวัสดีครับ